สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดีบรรยากาศเช้าๆนะครับ ในมื้อนี้นะครับ บรรยากาศนาน้ำท่วมนะครับ ที่อำเภอพานทองอำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับมื้อนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ มาหาตีปลาช่อนน้ำท่วมนะครับ ลักษณะหมายข้างล่างผมนี่ครับ ก็จะมีแหน่แน่นะครับนำ ข้างคันไถนานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเหยื่อเขียดตัวเล็กนะครับ ก็จะใช้เป็นเขียดอีโม่นะครับ ผมก็จะใส่เบ็ดที่ตัวหน่อยลงนะครับ นี่นะครับหมายยังสวยเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวยันน้ำเลยนะครับเด้อก่อนจะไปตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเกี่ยวเหยื่อนะครับ ในเทคนิคดีๆนะครับสำหรับตีปลาช่อนน้ำท่วมนะครับ เพราะว่า ลักษณะปลาคอนี่มันจะตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ เราต้องใส่เบ็ดที่ตัวหน่อยลงนะครับ จะจะเกี่ยวเหยื่อที่ตัวหน่อยลงนะครับ ลองไปเบิ่งนะครับว่าผมจะใส่เทคนิคแบบใดนะครับ ในการเกี่ยวเหยื่อ สายสดจะอดได้ไง เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนครับ ครับเดี๋ยวมาเรียนรู้นะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เบ็ดที่ผม ใส่นะครับ ผมจะ ใช้เป็นเบ็ดสองโอนะครับ เป็นเบ็ดที่ตัวน้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ เท่ากับ นี่ครับ นิ้วชี้ของผมนะครับ เบ็ดตัวน้อยนะครับ แล้วก็ ระยะต่อตรงนี้นะครับ ผมก็จะต่อสั้นลงนะครับ เนื่องจาก เขียดมันก็ตัวน้อยนะครับ มันตัวมันใหญ่นะครับ เบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าโดนตัวใหญ่นะครับ ต้องลงไปเอานะครับห้ามลากขึ้นมา เพราะว่าเบ็ดมันจะบ่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเบ็ดมันตัวน้อย ที่ผมใส่เบ็ดตัวน้อยในมือนี้นะครับ เพราะว่า ในลักษณะปลาน้ำท่วมนี่ครับนาน้ำท่วมนี่ ปลาจะตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ จะตัวประมาณกระป๋องกาแฟนะครับ ห้าขีดนะครับ ขึ้นไปนะครับ หลักโลก็จะเจอหน่อยแห้งนะครับ นี่ครับ ผมจะใส่เป็นเขียดอีโม่นะครับ บ้านผมเรียกว่าเขียดอีโม่หรือว่าเขาเรียกว่าเขียดลายนะครับ ครับลักษณะ ผมจะเกี่ยวนะครับ ผมจะเกี่ยวตัวบนก่อนนะครับ คว่ำหน้าเขียดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเกี่ยว เข้าปลายคางนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงเหยื่อให้ตรงนะครับ แล้วก็ดึงเบ็ดให้ตรง ครับ โค้งตรงโค้งเบ็ดนี่ครับมาถึงตรงไหนนะครับ แล้วก็เกี่ยวตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะปล่อยขาสองข้างนะครับมือนี้ ครับลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าผมตีใน หมายที่ตีไม่ไกลนะครับจะเน้นที่ action นะครับจะปล่อยขาสองข้างนะครับ เพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ต้อง เช็คดูนะครับเหยื่อตรงไหมครับห้ามให้เหยื่อตัวงอนะครับถ้าเหยื่อตัวงอ เวลาที่เขาลากมานะครับเหยื่อมันจะหมุนนะครับ ปลาจะระแวงครับปลาจะบกัดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ สายสดจะอดได้ไง กัดไม่โดน โดนครับโดน แบบนี้ กัดดอกสองครับ โดน ไม่รอด กัดใกล้ๆเลยครับ โดนเบ็ดตัวล่างครับ ผมจับให้เบิ่งครับ สายสดเราจะอดได้ไงครับผม สุดยอด ครับขึ้นมาแล้วครับแต้มแรกนะครับ สำหรับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับดูนะครับท้องมันนะครับ ท้องโยโย่เลยครับตรงนี้นะ ตัวยังอ้วนนะครับ เอาให้ดูนี่นะครับ ช่อนนาน้ำท่วม อำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ โดนเบ็ด สองโอนะครับตัวล่างนะครับวันนี้ผมจะใส่เบ็ดตัวหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นนาน้ำท่วมนะครับเพื่อมันเจอตัวเล็กนะครับถ้าเจอตัวใหญ่นะครับจะต้องลงไปเอานะครับ นี่ครับโดนเบ็ดตัวล่างเข้า ทะลุจมูกนะครับ โดนแบบนี้ ยังไงก็ไม่รอดครับผม เบ็ดตัวบนนี่ครับมึงนะครับ กาดยังไม่หลุดเลยนะครับ นี่ครับ ปลดออกมาเรียบร้อยครับ สายสดไม่อดแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสดจะอดได้ไง กัดแล้วครับกัดแล้ว โดนไหม โดนอยู่ครับโดนโดน วัดเรียบร้อยครับ แต้มสอง มาแล้ว แต้มสองครับจุดเดิม เดี๋ยวผมจับไปเบิ้งครับตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ก็พอได้ครับผม สายสดจะอดได้ไง ครับขึ้นมานะครับแต้มสองนะครับ เขียดยังติดอยู่ปากนะครับ นะครับ โดนเบ็ด นะครับเป็นเบ็ดตัวบนนะครับ อุ้ยหลุดไปแล้ว โดนเบ็ดตัวบนนะครับนี่ จับให้ดูนะครับ ปากหลุดไปเลย ปากฉีกไปแล้ว นี่ครับ เบ็ดหลุดออกไปแล้วนะครับนี่ โดนเบ็ดตัวบนนะครับ โดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับดูนะครับ ตรงท้องครับอ้วนๆนะครับ แต้มสองตามมาติดๆนะครับจุดเดิม เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสด ไม่อดแน่นอนไปลุยกันต่อครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ว โดนบ่ สาย บ่ขยับนะครับ อ๋อขยับอยู่ครับขยับวัดเลย โอ้ย โดน โอ้ยหลุด โอ้ย ที่สายพันไก่นะครับเมื่อกี้นี้ บริวัดแบบต่อเนื่อง หลุดครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ บอกเป็นหยังครับเดี๋ยวเอาไหม กัดแล้วครับ วัดเลย โอ้ยหลุดเลยเนาะอ๋อบหลุด มาอยู่ครับ เรียบร้อย นี่ครับ แต้มสามนะครับของวันนี้หมานอีกคือเกาสายสดไม่อดตาย ครับขึ้นมาอีกนะครับแต้มที่สามนะครับของมือนี้นะครับเขียดยังติดอยู่ปากนะครับนี่ โดนเบ็ด เป็นเบ็ดตัวบนนะครับนี่ ครับเบ็ดตัวล่างนะครับกาด ยังไม่แตกเลยครับกาดยังไม่รุดเลยนะครับนี่ เอาให้เบิ้งนะครับนี่ ถ้าเบ็ดบ่เข้าปากนะครับกาดก็จะบ่รุดนะครับ ข้อดีของ การเฮ็ดกาดแบบนี้นะครับ อืม ครับต้องระวังนะครับเพราะว่า ปลายังแห้งหลายอยู่นะครับ อันตรายนะครับ ต้องใช้ครีมในการปลดเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ แต้มที่สาม ของมือนี้ ตัวยังอ้วนนะครับนี่ ดูนะครับ ท้องมัน เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสด ต้องไม่อดตาย นะครับกันแล้ว วัดเลย เรียบร้อยครับ แต้มสี่ นะครับเขียดยังติดอยู่นะครับ สายสด ไม่อดตาย มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่ง เดี๋ยวจับให้มึงครับ ครับขึ้นมาอีกนะครับแต้มที่สี่นะครับของมือนี้นะครับ ดูนะครับผมเอาให้เบิ้งนะครับ ต้นเบ็ดตัวบนนะครับ ตัวที่เกี่ยวปากเขียดนะครับ นี่ครับเบ็ดตัวล่าง กาดไม่แตกนะครับ ถ้าไม่เข้าปากกาดจะบ่แตกนะครับ เบิ่งนะครับทะลุแก้มนะครับ กัดเบ็ดตัวบน ทะลุแก้ม ไม่รอดครับ ระวังนะครับในการปลดปลานะครับ ว่ามันอันตรายแล้วก็เบ็ดมัน ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับเบ็ดตัวใหญ่แล้ว ถ้าเข้ามือเนี่ย ถึงโรงพยาบาลนะครับ ใจเย็นนะครับในการปลด ต้องใช้ครีมเท่านั้นนะครับ นี่ครับปลดออกมาแล้ว มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับสำหรับหมายนาน้ำท่วม พานทองพนัสชลบุรี ยังหมานคือเก่าเดี๋ยวไปลุยกันต่อ สายสดจะอดได้ไง กัดแล้ววัด ไม่เหลือ ดูดเบาๆ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ตัวนี้กัดสองครั้งนะครับนี่กัดสองเทือ รอบสองโดนนะครับกัดรอบแรกไม่โดน เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับ สายสดไม่อดแน่นอน <coughs> ขึ้นมาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่ห้านะครับอ้วนๆกับหมายนาน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ โดนปากล่างนะครับแล้วก็ โดนเบ็ด สองโอนะครับเป็นตัวล่างนะครับ นี่ครับโดนแบบนี้ ไม่รอดแน่นอนนะครับ ระวังนะครับในการปลดเบ็ด ครับ มันอันตรายนะครับนี่ เบ็ดโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ ปลดเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ถึงตัวจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ ใสแดดเดียวนะครับหมานคือเก่านะครับ ห้าแต้มแล้วนะครับเช้านี้ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสด ไม่อดแน่นอน ไหมครับโดนไหม โอ้ยไม่โดนครับ อืม กัดเบาๆนะครับ ไม่โดนครับตกใจโอ้ ฟองฟอดขึ้นเลย อืมน่าจะได้ครับ น่าจะไปแล้วครับมันตกใจครับ มันกัดไม่โดนผมไม่วัดนะครับ เอาไหมครับเอาไหม ครับแต้มที่หกนะครับของมือนี้นะครับ โดนเบ็ดตัวบนนะครับ เข้า ทะลุจมูกนะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่ ผม ลืมเปิดกล้องนะครับก็เลย ไม่เห็นช็อตกัดเลยนะครับแต่ว่าก็ตัวอ้วนเหมือนเดิมนะครับนี่เบิ่งนะครับ ปลาตัวจะบ่ใหญ่นะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะอ้วนแทบทุกตัวนะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ ใส่ปนนะครับใส่ปน ยังไม่ได้เจอบอสใหญ่นะครับ เจอแต่ ลูกทีมนะครับยังไม่ได้เจอบอสใหญ่ นี่นะครับ ตัวยังอ้วนเลยเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ แต้มที่หกก็มาแล้ว เดี๋ยวไปตามหาตัวที่เจ็ดจะเจออีกไหมนะครับ สายสดไม่อดแน่นอน วัดเลยโอ้ย ไม่โดน โอ้ย น่าเสียดาย ครับมาสรุปผลงานของผมนะครับมื้อนี้นะครับครึ่งวันนะครับในหมาย นาน้ำท่วมนะครับอำเภอพนัสนิคมอำเภอพานทองนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ผมได้มาเก้าแต้มนะครับแต่ว่าช็อตกัดนะครับให้ดูนะครับก็มีแค่ห้าช็อตนะครับห้าตัวนะครับ หลังจากนั้นแบตผมก็ได้หมดนะครับแต่สรุปผลงานมื้อนี้นะครับก็ได้มาเก้าแต้มนะครับกับกัดโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับสำหรับเหยื่อเขียดสดนะครับเขียดอีโมสายสดไม่อดแน่นอนนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับตั้งแต่เริ่มแรกจนจบนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจครับช่องบ่าวยันน้ำเลยนะครับเด้อผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม สายสดไม่อดแน่นอน